จะนึ่งปลาเด้อนี่เด้ออุ้ยปลาเยอะแยะเลย เดี๋ยวผักลงใส่ก่อน ผักกาดกะหล่ำดอก นี่ฟักทอง ฟักทองอยู่ในสวนเจ้าของเอง
ไหนข้างหลังเลยบ่
เออนี่วิหารมัน ไปกินหลายหน่วยเลยเก็บแปดหน่วยเหรอ เก็บแปดลูกแล้ว ฟักทองยาย เดี๋ยวยายปลาใส่ก่อนปลากดด้วยนี่ ปลากดใส่ หนึ่งเบิดเลยปลากด ปลากดใส่ก่อน ปลาตะเพียนก่อน เพียนจากแม่กับพ่อมั้ง เพียนหนึ่งแม่ โอ้ปลาหลายเด้อมันนี่ เอาหัวปลาช่อนก่อนเด้อ หัวปลาช่อน เอาแต่หัวมันดอกกับใส่ หัวปลาช่อน กับใส่ เอานี่ไม่ได้ใส่เกี๊ยวพอแล้วใส่ผักอีตู้ก็แบบนี้ ผักอีตู้ลาว ผักอีตู้ก็อืดอืดพี่น้อง หนาแรงเมื่อไข่มี แล้วจะขอลูกเดี๋ยวบัดนี้ ลูกจังค่อยสิตั้งได้ดังไฟไว้แล้ว เดี๋ยวจะขอตั้ง